ดังนั้นเองนะคะวันนี้ดิฉันก็อยากให้พี่น้องประชาชน ไม่แผ่วค่ะอย่าเพิ่งแผ่วแรงลงไปให้พร้อมใจกันเลือกพรรคเพื่อไทยนะคะทั้งคนทั้งพรรคเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง จะได้มีความกินดีอยู่ดีที่แล้วก็มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นก็ขอให้พี่น้องที่รักประชาธิปไตยทุกท่านนะคะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่ 14 ที่จะมาถึงนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ถึงแม้พรรคเพื่อไทยกำลังเดินหน้าเร่งหาเสียงไปสู่เป้าหมายชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์เพื่อโอกาสจัดตั้งรัฐบาลที่ตัวเลข 253 ที่นั่งขึ้นไป รวมถึงหากเป็นไปได้ก็มีเป้าหมายใหญ่ที่ตัวเลข 310 ที่นั่ง แต่มีกระแสข่าวว่าโพลของพรรคเพื่อไทยจากหลายสำนักขณะนี้มีแนวโน้มได้เก้าอี้สสประมาณ 190-200 ที่นั่ง โดยคาดการตัวเลข 200-220 ที่นั่งอาจเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด โดยระยะหลังการสำรวจจากหลายสำนักตั้งแต่โพลจากมหาวิทยาลัย โพลจากสื่อมวลชน และโพลพรรคการเมือง ก็มีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือกระแสของพรรคก้าวไกลกำลังก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกำลังเป็นสิ่งที่แกนนำพรรคเพื่อไทยต้องรีบสื่อสารผ่านกองอำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยในช่องทางไลน์ส่งข้อความไปถึงผู้สมัครสส มีเนื้อหาบอกถึงกระแสของพรรคก้าวไกลเริ่มขึ้นมาในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาขอให้ผู้สมัครพยายามเข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดเพื่อไปสู่การบรรลุเป้าหมายแลนด์สไลด์จากนั้นก็เป็นอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็มานั่งแถลงข่าวส่งสัญญาณทางการเมืองให้ประชาชนไม่แผ่วในการสนับสนุนพรรคในการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมนี้แน่นอนว่าจากกระแสของพรรคก้าวไกลที่เริ่มมาแรงเป็นสิ่งที่แกนนำเพื่อไทยเริ่มหวั่นไหวกับโพลเพราะคู่แข่งเวลานี้ไม่ใช่ขั้วพรรคร่วมรัฐบาลแต่เป็นพรรคก้าวไกลที่มีฐานเสียงอยู่ในขั้วเสรีนิยมและหากกระแสพรรคก้าวไกลมีทิศทางดีขึ้นไปถึงวันเลือกตั้งก็ย่อมจะกระทบต่อเป้าหมายแลนด์สไลด์ไปด้วยที่สำคัญนาทีนี้พรรคก้าวไกลก็ได้ขยับตัวเลขเป้าหมายสสเขตและสสปาร์ตี้ลิสต์ให้ได้มากกว่า 100 ที่นั่ง โดยเฉพาะพื้นที่กทม 33 เขตก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคก้าวไกลมีกระแสมาแรงจากหลายพื้นที่จากการขยับแนวทางหาเสียงจากผู้สมัครของพรรคทั้ง 33 คน เพราะพื้นที่โซนในเมืองถือเป็นจุดแข็งของพรรคก้าวไกลที่มีฐานเสียงสนับสนุนที่เหนียวแน่นมาตั้งแต่การเลือกตั้งในปี 2562 แต่ฝั่งพรรคเพื่อไทยก็ยังมั่นใจพื้นที่ต่างจังหวัดทั้งภาคเหนือและอีสานตั้งแต่เขต 1 เชียงใหม่ เขต 1 ขอนแก่น เขต 1 เชียงราย หรือเขต 1 อุดรธานี ที่สำคัญถึงแม้พรรคก้าวไกลจะอยู่ในขั้วเสรีนิยมเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยแต่การจับมือตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งก็มีกระแสมาตลอดว่าแกนนำหลายคนไม่เลือกพรรคก้าวไกลให้อยู่ในสมการด้วยดังนั้นโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยขณะนี้จึงอยู่ที่การไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวเท่านั้น